ครับ สำบายดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟังครับ ดำเนินรายการโดยอ้ายทิดพรคนเก่าเว้าสู่กันฟัง มื้อนี้นำพี่น้องป้องปายมาฮู้จัก พระลีลาเม็ดขนุนครับ จังหวัดกำแพงเพชร กรุบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชรครับพี่น้อง สิอยู่ในตระกูลของ เขาเรียกว่าพระซุ้มก่อครับ เพิ่นว่าถ้าอยู่มีกูมึงไม่จน เพิ่นว่า เขาว่าพระซุ้มก่อเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นอยากรวยครับ ต้องมีพระลีลาเม็ดขนุนพี่น้องป้องปาย พระองค์นี้สิเป็นพระอมเขียวๆ พี่น้องครับ นะครับ เป็นเนื้อเขียว เป็นเนื้อนี่ที่หายากพี่น้องครับ นะครับ เป็นสภาพใส สับมองเบิ่งพี่น้องครับ จะเห็นเม็ดว่านนะฮะ มูลสาร เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นะฮะ เป็นมูลสารออกเหลืองๆ แน่นะฮะ เป็นบ่ ซ่อนๆ อยู่ เป็นพระสภาพใสครับ อายุอานามนี่ก็หลายร้อยปีครับพี่น้องป้องปายนะครับ นะฮะ พี่น้องลองสังเกตลองชมมาพิจารณาซอยกันครับ พระองค์นี้ผมได้มานานแล้วครับ นะ พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ เห็นครับ เห็นบ่ครับ สิเห็นมูลสารนะครับ อยู่ตามซอกนะ ตามซอก ตามซอยนะครับ เบิ่งผิวพรรณ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นสวยงามครับ เป็นพระที่สภาพใสยังมายังโชกโชนนะครับ อันนี้ได้มานานแล้วพี่น้องครับ จำว่าได้กับสมัยฮ้องเพลงนี่ได้มากับแขกนะครับ บ่แม่นแขกโพกหัวเด้พี่น้องครับ เป็นผู้มาทานอาหารล่ะพี่น้องครับ เป็นแขกเพิ่นให้ แขกประจำ เพิ่นว่าพระองค์นี้เด้อ ไอ้ทิดเอ้ย เพิ่นว่า มีประสบการณ์เด้ เพิ่นว่า นะฮะ พี่น้องครับ เบิ่งสังเกตนะครับ สิเห็น ถ้าสังเกตดีๆ พี่น้องสิเห็นรอยนิ้วมือการกด เห็นบ่ครับพี่น้องครับ รอยนิ้วมือการกด แล้วพระก็ได้ยุ่นเข้าไปนะฮะ มีคราบ เห็นบ่พี่น้อง นะ นี่คือเรียกว่าลาดำ ลาขาว พี่น้องครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ แต่เป็นพระสภาพใสนะฮะ ความสวยงามนะฮะ ให้เป็นหวานพี่น้องครับ เป็นมูลสารนะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ครับ อันนี้ถ้าถืก <coughs> แดดหรือว่าถืกไฟพระก็สิออก เป็นประกายเหลืองๆจักหน่อยหนึ่งครับพระองค์นี้สิเป็นเนื้อเขียวพี่น้องครับ เพิ่นว่าเนื้อเขียวนี่สิหายากนะพี่น้องครับ สิมีหลายเนื้อครับ สิมีสีน้ำตาล สีอิฐ บ่ว่าสิเป็นสีดำ แต่ว่าสีเขียวสิหายาก เพิ่นว่าพระนี่ครับถ้าเกิดว่าเป็นสี ดำนี่ก็สิเป็นการเผานะครับ เป็นการเผาของพระนี่ เป็นการเผาของพระ ไฟแห้งครับแต่ว่าสีเขียวนี่เป็นเขียวหม่อยนี่สิหายาก เบิ่งนิ้วมือพี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ่งเด้อนะครับสิมีเป็นนิ้วชี้ลงมาครับพี่น้องครับ อันที่เห็นนี่เป็นหวานผมว่าเป็นหวานพี่น้องครับเป็นในมูลสารเห็นไหมพี่น้องครับเป็นมูลสาร เป็นเม็ดเลยพี่น้องครับก็จะเป็นหวาน108 1,008นะครับเป็นกำแพงขยเยงเป็นว่า ลักษณะของพระนี่เขาเรียกว่าเป็น พระ ที่คือสิย่างไปข้างหน้าครับก้าวไปข้างหน้า นะครับ ข้าจะสร้างมานะครับ แบบว่า มีความก้าวหน้า เฮ็ดอิหยังก็ก้าวหน้า ถ้าการงานก็สิก้าวหน้า นะ ตำแหน่งก็สิก้าวหน้านะพี่น้องเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าพุทธคุณนี่บ่ต้องห่วงครับ พุทธคุณนี่ สุดยอดนะครับเรื่องของโชคลาภโภคทรัพย์ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของ ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยไวพี่น้องครับ มูลสารเพิ่นว่าก็สิมี เขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับผสมแร่นะครับเหล็กไหล หรือว่าสิเป็น ว่าน108 1,008เกสรดอกไม้นะครับพี่น้อง ทรายเงินทรายทอง พระองค์นี้เป็นพระสภาพใสพี่น้องครับถ้าสังเกตดีๆส่องดีๆถูกแดดสวยงามมากพี่น้องครับ อันนี้ถูกไฟของ โทรศัพท์นี่ก็อาจจะทำให้ ออกเหลืองออกเขียวครับพระองค์นี้ลักษณะนะครับสีสันวรรณะสีเขียวพี่น้องครับอมดำจักหน่อยอมดำๆจักหน่อยนะครับ ส่องเบิ่งบางจุดอาจสีดำอาจสีเขียวนะครับ สิมีสีหลายสีพี่น้องครับ ถ้าเป็นสี ดอกพิกุลนี่ก็สีงามครับพี่น้องครับตระกูลนี้สิมีหลายลักษณะนะครับของพระของ ลีลาเม็ดขนุนเพิ่นว่า ถ้าอยากรวยต้องมีเม็ดขนุนลีลาเม็ดขนุนครับพี่น้องครับนะฮะเบิ่งความสวยงามมองเห็นตาครับ ลูกกระตานี่มองเห็นนะครับพี่น้องครับยังมองเห็นอยู่ สิมีพวกว่านเห็นไหมครับพี่น้องครับ สังเกตว่านนี่ สิอยู่นะครับติดในอยู่พี่น้องป้องไปนะครับสังเกตนะพี่น้องนะ พระองค์นี้ครับมีประสบการณ์ พระทุกองค์ที่ผมเอามาไอ้ทิศเอามา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันครับสิมีประสบการณ์ครับบ่ได้ จะต้องมาวิชาการว่าจังสั้นจังซี่จังซี่จังสั้นครับบ่แม่นครับ พระองค์ใดมีประสบการณ์ก็สิเอานำมาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้แยงกัน มาพิจารณาซอยกันนะพี่น้องครับ พระองค์นี้นะครับพี่น้องครับเพิ่นว่ามีประสบการณ์ เรื่องของโชคลาภค้าขาย เพิ่นว่าอากงของเพิ่นเนี่ยเป็นคนจีนนะครับเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนจีนเรียกว่าเนื้อลูกผสมนะฮะ เป็นคนจังหวัด กำแพงเพชรครับแต่ว่าเพิ่นย้ายมา ค้าขายนะครับอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นตอนนั้นฮู้จักเพิ่นอยู่จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นไอ้ทิศก็ได้ฮ้องเพลงตามสวนอาหารตามริมบึงนะครับ ก็ได้ฮู้จัก แขกผู้นี้เพิ่นเป็น นักธุรกิจในการค้าในการขาย เรียกว่าเพิ่นเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ ค้าขาย ที่ดิน แล้วก็ ค้าขายเกี่ยวกับ พวกอุปกรณ์ การแพทย์นะครับ ติดต่อแล้วก็พวกเครื่องดับเพลิงพวกเอียงหลายอย่างแหละครับเพิ่นค้าขายในธุรกิจของเพิ่น เพิ่นก็มากินมาเที่ยวก็ได้มา ฮู้จักกับอ้ายทิดพรนะครับ แต่ว่าก็บอกง่ายๆว่าเพิ่น อาจจะ ถูกนิสัยถลกกับอ้ายทิดพรมั้งครับพี่น้องครับมายามใดก็เอื้อนหา มาเพิ่นก็มามักผู้สาวนักร้องเท่านั้นล่ะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นก็ ให้พระองค์นี้กับอ้ายทิดพรมานะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับแต่เอาเบิ่งองค์นี้ก่อน แต่ว่าคนละพิมพ์ครับอีกองค์หนึ่งที่ไปพิมพ์เขาว่า กีบจำปา กีบจำปีนะครับ ก็สิมีเขาเรียกหลายพิมพ์เนาะพี่น้องครับกล้วยตากก็มีเพิ่นก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่สินำเรื่องนี้พี่น้องครับให้เบิ่งก่อนพี่น้องครับสังเกตครับพี่น้องครับนะสิเป็นรอยนิ้วมือนะครับ เพิ่นว่า ฤาษีครับเป็นผู้กดพิมพ์เพิ่นว่าพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นก็เป็นการเว้า ตำนานนะครับของ คนโบราณเพิ่นบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับสวยงามครับเบิ่งตามซอกพี่น้องจะเห็นเม็ดหว่านครับ นะครับเม็ดหว่าน เม็ดหว่าน นะครับสวยงามอีหลีพี่น้องครับเบิ่งสังเกตดีๆพี่น้องครับสังเกตดีๆนะสังเกตดีๆนะครับ ครับโอ้ยสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับอยาก จะสิหากล้องนะครับขยายนะครับ ซื้อมาให้พี่น้องปองไปเบิ่งถนัดเบิ่งงามๆนะครับอันนี้มันซูมเข้าไปแน่อย่างแน่ก็สิมองบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นซุ้มกอเพิ่นว่ามีกูแล้วไม่จน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลีลาเม็ดขนุนครับ ทุ่งเศรษฐีเพิ่นว่า มีกูแล้วเป็นเศรษฐีเพิ่นว่า อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องมีนี่แหละครับลีลาเม็ดขนุนค้าขายก็ดีครับ เพิ่นว่า ทำมาค้าขาย บ่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภโภคทรัพย์ค้าขายร่ำรวยไว เพิ่นบอกให้ฟังครับพระองค์นี้เคยแคล้วคลาด เคยแคล้วคลาดมาแล้ว แต่ว่าได้เจอเฮียแกโดนเลยล่ะเฮียผู้นี้ครับบ่ได้พ้อโดนแล้ว ตัวกับผมนี่ก็ ฮู้จักกับเพิ่นนี่ก็ในช่วงปี3กว่านะครับ35 36 37เนี่ยครับพอเรา ในช่วงนั้น คาเฟ่หรือว่าสิเป็นสวนอาหารกำลังรุ่ง ก็ไปตามยุคตามสมัยพี่น้องป้องปายครับ แต่ว่าสมัยนี้โควิดรุ่งครับ <laughs> อีหยังก็ปิดอีหยังก็ปิดเนาะพี่น้องป้องปายเป็นตาหน่ายฮ้ายหือถวดถวสร้างสร้างไอ้โควิดนี่ก็ได้ เบิ่งครับพี่น้องครับสังเกตครับสีจะออกเขียวครับสีเขียวนี่เป็นสีที่หายากครับพี่น้องครับ หายาก ยากมากเลยครับที่จะพ้อนะครับเป็น สีที่มูลค่า แพงครับพี่น้องครับถ้าเป็นเนื้อเขียวเนี่ยเนื้อสีเขียวเนี่ย สีดำก็แพงครับ สีอิฐสีแดงสีน้ำตาลก็มีพี่น้องป้องปายบ่ว่าสิเป็นสีดอกพิกุลนี่ก็มีครับลีลาเม็ดขนุนถ้าพูดถึงว่าลีลาเม็ดขนุนเนี่ยครับถ้าเป็น เนื้อใดก็สร้างครับ แพงทุกเนื้อพี่น้องป้องปายสงวนราคานี่บ่ต้องครับหลักล้านนะครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องครับ พระมันอยู่ที่คนมักนะพี่น้องป้องปายถ้าชอบนี่ก็คือว่า เท่าใดเพิ่นก็ซื้อเท่าใดเพิ่นก็เซานะเป็นเรื่องธรรมดาครับถ้าบ่มักจังใดจังใด ก็บ่มักจังใด บาทหนึ่งเขาก็บ่เอาพี่น้องป้องปายมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า ผู้ที่ สิค้าสิขายนะครับทำงานราชการอยากที่มีความก้าวหน้าก็ต้องเบิ่งครับพี่น้องสังเกตนะครับพี่น้องนี่นะฮะนี่ครับสิเป็น คล้ายๆกับการเดินนะครับ คำว่ากำแพงลีลาเนี่ยสิย่าง โอ้ความสวยงามพี่น้องครับพุทธศิลป์ที่สวยอีหลีพี่น้องครับเบิ่งนะครับเนื้อออกนวลครับ นะครับเนื้อออกนวลตัวนี้จะเป็นวานพี่น้องเห็นไหมครับ เม็ดหวานผมมองเห็นเลยครับผมซองเบิ่งโอ้งามออกมากครับ เป็นส่วนผสมพี่น้องครับพระองค์นี้น่าจะเป็นพระใส่ คนสมัยก่อนนี่เขาสิว่าเขาสิมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยน่ะ ก็สินำมาฝนแน่บางเที่ยเนาะนำพระมาฝนนำพระมาแช่น้ำแล้วก็ดื่มกินหายเพิ่นว่า ก็ว่า ในตัวพระนี่สิเป็นว่านพี่น้องครับว่าน1808ว่านรักษาโรคแน่ว่าน เมตตามหานิยม ว่านคงกระพันชาตรีนี่ครับนี่ก็แม่นได้พี่น้องครับ ถ้าเป็น พูดถึงลีลาเม็ดขนุนนี่ก็คงกระพันชาตรีเมตตา มหาเสน่ห์ครับพี่น้องเด้อนะครับ มาแล้วครับ รางน้ำ รางน้ำ <laughs> ธรรมดาพี่น้องเนาะ อยู่ตามบ้านนอกบ้านนา บ้านอ้ายทิดพรก็สิมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ มาค้ามาขาย เห็นบ่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับ สังเกตเห็นบ่ครับ นะฮะ ผมถามว่าอันที่มันเป็นเหลืองๆนี่เพราะอิหยัง ถามผู้ฮู้ ถามผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่าจะถามเป็นเซียนพระ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ความม่วนของพระ ความแห้ง เพิ่นว่าเป็นว่านดอกทองเด้พี่น้องครับ ส่วนผสมก็มีเด้เพิ่นว่านะครับ ออกเหลืองๆนี่ เนี่ย สังเกตดีๆนะครับ นี่ฮะ เป็นว่านดอกทองเด้ อ้ายทิดเพิ่นว่ามีส่วนผสม สวยงามมากเลยพี่น้องป้องปายนะครับ ครับ ต่อพี่น้องครับ พอดีก็มีเสียงแทรกเสียงหยังจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องเนาะ บ่ได้มีใจหัดในห้องอัดครับ ใส่โทรศัพท์อัด ครับ เบิ่งความสวยงามนะครับ ความสวยงาม นะครับ เป็นพุทธศิลป์นะครับ สมัยสุโขทัยนะครับ คล้ายๆกับเป็นผู้ย่างนะครับ นี่ครับ การเดินนะครับ ความก้าวหน้า เพราะว่าผู้ใดมีนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนี่เพิ่นว่าสิเป็นเศรษฐีเพิ่นว่า เพิ่นว่าค้าขายก็สิดีนะครับ อาราธนาขึ้นคอเดินไปไส เดินทางไปไส ออกจากบ้าน ออกจากซอง เพิ่นก็ว่าปลอดภัยครับ พ้นภัยอันตรายทุกอย่างนะครับ เป็นเขาเรียกว่าพุทธคุณนะครับ อิทธิฤทธิ์เนี่ย โอ้ สุดยอดอีหลีนะพี่น้องเด้อ นะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับ สิเว้าพี่น้องป้องปายได้ฟังกันนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับอากงของอาเฮียผู้นี้ครับ อาเฮียต่อย เอิ้นเนาะ อาเฮียต่อยนี่แหละนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ชื่อเล่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาชื่อจริงเพิ่นมาดอก แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าเฮียต่อยเพิ่นอยู่บ่ ตอนฮู้จักกันนี่ก็อายุ 50 60 แล้วเด้ แต่ว่าแข็งแรงครับ เพิ่นแข็งแรง เพิ่นออกกำลังกาย แต่ว่ากินเหล้าเก่ง พ่อใหญ่ห่านี่ก็ได้ เป็นตาหน่ายให้ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้ยังอยู่บ่นะครับ บ่ได้พ้อกันหลายปีละ แยกทางกัน บ่ได้พ้อกันตั้งแต่ปี 40 39 40 ตอนนั้นอากงเพิ่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ แล้วก็ค้าขายก็เพิ่นเปิดร้านค้าขาย เขาเรียกว่าร้านขายส่ง ร้านทำไอ้เขาเรียกหยัง ร้านขายส่ง ถ้าเกิดว่าเป็นร้านบ้านเฮาสมัยนี้ก็เอิ้นว่ามินิมาร์ทบ่ เป็นมินิมาร์ทบ่ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าร้านโชห่วยนั่นล่ะพี่น้องครับ แล้วก็มีเพิ่นก็ทำมาค้าขายหลายอย่างครับพี่น้อง ป้องปายนะครับ มีโรงสีนำ ในตอนนั้นเพิ่นก็ มีโจรมีหยังไงล่ะครับ ไปปล้นไปจี้เล่านะครับ อยู่ในร้านเล่านะครับ โดนโจรนะครับ โดนโจรนะ ก็มีการต่อสู้กันล่ะพี่น้องเนาะ ธรรมดาพี่น้องเนาะกว่าสิหาได้เงินทองมันก็หายาก บ่แม่นว่า สิมาปล้นมาจี้กันได้ง่ายมาเอากันได้ง่ายสิบ่ต้องมาหารับประทานน่ะซุมนี่ก็ได้เนาะซุมซั่วๆนี่เอ้ย ซุมมิจฉาชีพนี่ มิตรกับหมู่สากับอีสาชีพกับเวียกซุมอีสาเวียกบ่ต้องมาหาแดกเพิ่นว่ารับประทานนี่ล่ะพี่น้องครับขออนุญาตบอกแล้วมันขึ้นตัว <laughs> โอ้ย สมัยก่อนบ่ถึงสมัยก่อนพี่น้องโอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะหาคน ผีบ้าผีบอเนี่ยหาบ่ค่อยมีครับพี่น้องครับสมัยนี้คนบ้าคนบอเนี่ยหลายให้ครับ บ่แม่นว่ายาบ้ามันหาได้ง่ายมั้งพี่น้องเนาะผมก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องครับ เป็นบ้าเป็นบอกันหลายครับ เอาว่ากันไปพี่น้องเนาะ บ่ถึงคนบ้าคนบอนี่ก็มี บ่ว่าแต่เรื่องของโจรนี่ก็หลายครับพี่น้องครับมันหากินยากครับพี่น้องเนาะ สมัยก่อนโจรนี่ก็หายากอยู่เด้พี่น้อง สมัยนี้โจรหลายหลายจักเป็นจังใดดอกพี่น้องครับยาบ้าก็หลายเป็นตาหน่ายให้ หากินบ่มีมันก็ไปเป็นโจรเอาคนเฮาเนาะใครสิอยากเป็นโจรเนาะบ่ได้เป็นได้สันดานได้สันดอนเจ้าของพี่น้องครับ ไอ้ย่อมันหากินยากนี่แหละมันก็เลยเป็นโจรกันพี่น้องเนาะ เป็นด้วยความจำยอมพี่น้องครับบ่เฮ็ดไงหากินยากมันอดตาย เอาเว้ากันต่อครับมีโจรมาปล้นเราก็มีการต่อสู้กับอากงเรา ต่อสู้แล้วแขวนพระองค์นี้ครับ แขวนพระองค์นี้พระองค์นี้ก็สมัยเพิ่นบ่ได้เลี่ยมทองครับเพิ่นก็เป็นสแตนเลสครับ เราบ่มักใส่ทองเพิ่นว่า กรอบสแตนเลสแต่กรอบ อันนี้ถ้าว่า ดีก็ว่าสิเป็น เฮ็ดหากรอบเงินเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดอยู่พี่น้องเด้อ เอาว่ากันไป หมาก็กวนบัดนี้ แตกเสี้ยวซะ เอาที่นี่ก็ มีการปั้มการตีการชกการต่อยกันครับ โจรผู้นั้นมันก็เลยจังไดพี่น้องเอาเป็นตาหน่ายให้ ชักมีดมาครับแทงเข้าไปพี่น้องครับแทง ตั้งหลายเที่ยพี่น้องป้องไป เขาบางทีว่ามับบ่มับครับแทงบ่เข้า อันนี้ผมบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยครับแต่ว่า ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยต่อยมันเว้าฟัง จะว่ามีดคดนะครับ จะคิดว่ามีดปาดตาลนะพี่น้องครับมันคมขนาดไหนมันหนาขนาดไหนมีดปาดตาลแต่คนอาจจะบ่ฮู้จักว่ามีดตาล สมัยใหม่มีดปาดตาลเป็นจังได๋ก็ฮู้จักสปาตา ฮู้จักมีดแต่สปาตาเพิ่นว่า <laughs> เอามีดปาดตาลมันสิเป็นงอๆนะครับคนสมัยก่อนสิฮู้ครับคมครับแข็งแกร่งครับ มีดซุมนี่ เนื้อลั่นยิกพุ่นล่ะครับพี่น้อง บ่เข้าครับพี่น้อง จนว่ามีคนมาราคาหลายครับพี่น้องครับ มาซอยโจรจังหนีไป แต่ว่าถูกจับโดยคุณละม่อมโดยบ่ข่อยก็บ่ฮู้จักเพิ่นบ่ได้บอกให้ฟังนี่ครับ อันนี้เป็นพุทธคุณเป็นเหตุการณ์ประสบการณ์ ยังมีพี่น้องครับยังมีตอนนั้นเนี่ยต่อยเพิ่นก็ได้แขวนพระองค์นี้คือกัน รถไปเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องครับอุบัติเหตุนะครับส้นกัน รถกระบะส้นกันนะครับยังแห้งครับเพิ่นก็บ่ได้รับบาดเจ็บหลายครับแต่ว่าขั้นพุ่นนะครับประสานง่ากันคว้างพุ่นนะครับเจ็บแล้วก็ตายกันส้นยุคทั้งพุ่นแหละครับทั้งสักไปทางสกลนครอันนี้เพิ่นก็บ่อยฟังโดนแล้วพี่น้องครับความสวยงามของพระนะพี่น้องเนาะเอาถ้าผู้ใดอยากสิร่ำอยากสิรวยอยากสิมีโชคมีลาภก็ลองหามาใส่มาหามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหามาใส่เบิ่งหามาแขวนข้อมารัตนามาบูชาครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าพระลีลาเม็ดขนุนครับพี่น้องครับอันนี้ลีลาเม็ดขนุนสีเขียวนะครับหายากนะแมวกับห้อง <laughs> เอาครบถ้วนพี่น้องป้องไปครับนำมาฝากครับตอนพี่น้องคลิปหน้าเด้อไอ้ทิดพรที่นำอีกพิมพ์หนึ่งมาให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันครับอันก็อ่อนช่อยสวยงามครับเขาเรียกว่ากลีบจำปากลีบจำปีนะครับในตระกูลของลีลาเม็ดขนุนลีลานะครับทุ่งเศรษฐีอันนี้คือลีลาเม็ดขนุนทุ่งเศรษฐีมีกูแล้วมึงรวยรวยรวยครับอ่ะถ้ามักพี่น้องป้องไปก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กดแชร์ซับสไครต์อย่าลืมกดติดตามนะครับให้อ้ายทิดพรเพื่อเป็นกำลังใจนำนะฮะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ